พัฒนาการของทุเรียน เสียบยอดในแปลงจะโตเร็วแค่ไหน สวัสดีครับ เจอกับผมอีกครั้งครับ กับช่องเกษตรบัณฑิตครับผม ครับวันนี้ก็มาตามผล นะครับ การ เสียบยอดทุเรียนบ้านเปลี่ยนเป็นสายพันธุ์ดี ในแปลงแบบภาคสนามนะครับ ว่าจะ สามารถโตได้เร็วขนาดไหน ต้นนี้ก็ผ่านมาได้สักประมาณ เกือบเกือบสองเดือนแล้วนะครับ ก็มีการสร้างยอดสร้างใบแล้วก็ โตขึ้นมาในระดับหนึ่งครับผม แต่ในขณะที่ต้นกล้าทุเรียนบ้านก็ โตขึ้นมาเหมือนกัน แล้วก็บริเวณปลายยอดนะครับ ก็จะมีการสร้างใบแล้วก็การสร้างยอดเพิ่มเติม ก็โอเคครับ ถ้าเป็นแบบนี้ก็จะเจริญเติบโตได้ดี เพราะว่า รากของเขานะครับฝังลึกลงไปในดิน สามารถ หาน้ำหาอะไรหาอาหารได้ดีกว่าทุเรียนถุงครับผม ก็เป็นการตามผลเล็กๆน้อยๆนะครับ เดี๋ยวดูอีกต้นหนึ่ง จะ ครับผม อันนี้จะเป็นต้นที่สองครับผม ก็โตขึ้นมาพอสมควรแล้วนะครับ แล้วก็ไปเปรียบเทียบทุเรียน เสียบข้างต้นเล็กที่ ผมทำคลิปมาเตือนหลายๆครั้งนะครับ ว่าอย่าเพิ่งใจร้อนเสียบข้างทุเรียนต้นเล็ก นะครับ จะเป็นเช่นไรนะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ ครับผม เนื่องจากว่านะครับเจ้าของสวนใจร้อน รีบทำการเสียบข้างทุเรียนในหน้าร้อนแล้วก็ ต้นเขายังไม่โตเท่าที่ควรนะครับ เสียบติดแล้ว แต่พอตัดยอดออกมาเพื่อกระตุ้นให้กิ่งพันธุ์โตเร็ว ก็ จะตายไปในลักษณะแบบนี้เลยครับผม เดี๋ยวไปดูอีกต้นหนึ่ง รอดยากครับ ถ้ารีบใจร้อนทำการตัดยอดเขานะครับ นี่นะครับ ต้นนี้ก็ทำการตัดยอดแล้ว ก็โอกาสรอดก็ห้าสิบห้าสิบครับผม จริงๆแล้วนะครับ การเสียบข้างทุเรียนนะครับ บ้าน แนะนำให้ได้เท่าๆกับ แป๊บนะครับ หนึ่งนิ้วหรือว่าเท่าข้อแขนนะครับผม ก็จะสามารถช่วยให้ทุเรียนของเราเจริญเติบโตได้ดี เพราะโดยประสบการณ์แล้ว ต้นเล็กแบบนี้โตช้ามากครับ และบริเวณใบก็จะไม่สามารถ เลี้ยงลำต้นได้ คือพูดง่ายๆใช้ในการสังเคราะห์แสงไม่ไหวอะครับ สุดท้ายก็จะยืนต้นตายไป ครับผม ก็เป็นคลิปดีๆนะครับ สาระดีๆที่นำมาฝากสำหรับการเสียบข้างทุเรียน นะครับ เปลี่ยนเป็นสายพันธุ์ดี ครับผมต้นขนาดนี้ ยังไม่แนะนำให้ ทำการเสียบข้างนะครับ ให้โตอีกสัก สองเท่าตัวแล้วค่อยมาทำการเปลี่ยนสายพันธุ์ แต่ถ้าเสียบยอดในแปลงก็ไม่มีปัญหาครับ เขาก็จะโตเร็ว ครับผม ก็ไม่มีอะไรมากครับนำสาระดีๆมาฝากอีกครั้งครับผม ขอบคุณมากในการรับชมครับ ครับผม สวัสดีครับ